ค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สี่ดาบ รอคอยอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ บางคนเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอเวลานะคะ รอจังหวะ รอโอกาสนะคะ สองเหรียญวันนี้การเงินรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ หรือว่าการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะ บางคนหมุนติ้วๆเลยนะคะนะ แต่ยังไงเราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ มักจะหมดไปกับคนในครอบครัว มักจะหมดไปกับคนที่เรารักนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะ กินทานอาหารร่วมกันนะคะ เก้าถ้วยนะคะ น้ำหนักตัวจะขึ้นช่วงนี้นะคะ จะกินจะทานอะไรนะคะ อร่อยไปหมดนะคะนะ บางคนเลิกงานมาก็ต้องแวะตลาด ต้องแวะซื้อของนะคะ เก็บกักตุนเต็มตู้เย็นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องแวะเซเว่นนะคะ เขาเรียกว่า จะกินจะทานในช่วงนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระดูก บางคนปวดฟันนะคะนะ ปวดตามถอนฟัน อุดฟัน พวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ แต่เราก็ต้องดูเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามานะคะ ช่วงนี้มักจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ โชคลาภนะคะ เลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขสี่สองศูนย์เก้านะคะ สี่สองศูนย์เก้านะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ คิงดาบนะคะ สามเหรียญ The Death นะคะ The Hermit ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนนะคะ มีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะ ไปสวดมนต์ ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปขอพร บางคนไปในสถานโบราณ สถานวัตถุได้ด้วยนะคะก็เรียกว่าไปในสถานที่ที่เป็น วัดโบราณโบราณสถานนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือบางคนก็ มีโอกาสไปทำบุญลงศพนะคะหรือว่าไปร่วมงานศพนะคะของใครบางคนได้ด้วยเหมือนกันนะคะบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือสังคมนะคะจิตอาสาพวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะในเรื่องของการงานนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะช่วงนี้ลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะคำพูดของเรานะคะมีเสน่ห์เขาเรียกว่าปากเป็นเอกนะคะนะช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา นะคะในเรื่องของการงานนะคะคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะอดทนนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะเขาเรียกว่าถึกอึดนะคะและก็อดทนนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะช่วงนี้นะคะบางคนกำลังคิดอยากจะอุปสมบทก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่อายุเยอะๆนะคะระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะ ผิวหนังด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะจะมีแม่สื่อแม่ชักแนะนำชักจูงให้รู้จักนะคะ โชคลาภนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซี มีเลขศูนย์สามสามเก้านะคะศูนย์สามสามเก้านะคะ ไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ หนึ่งดาบ หนึ่งถ้วย The Hierophant สามถ้วยช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ มีดวงเดินทางนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะหนึ่งดาบเขาเรียกเขาเรียกว่าการตัดสินใจนะคะเกี่ยวกับการลงมือทำแต่ทุกอย่างต้องลงมือทำนะคะแล้วก็จะได้ดีด้วยนะคะนะการเดินทางการทำวีซ่านะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีสิ่งดีๆมาให้นะคะใครรองานอยู่นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงหนุนดวงนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะหรือไปทำบุญเกี่ยวกับ บางคนอยากจะกำลังคิดอยากจะอุปสมบทก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือสังคมนะคะโน่นนี่นั่นเขาเรียกว่า จะได้ดีนะคะช่วงนี้นะคะกินทานอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะด้านของการงานมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะหรือบางคนทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ ดีอยู่นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะบางคนเจอกันในสายงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแม่สื่อแม่ชักนะคะแนะนำชักจูงให้รู้จักได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพ่อยิปซีหมายเลขหนึ่งหนึ่ง ห้าสามนะคะ หนึ่งหนึ่งห้าสามนะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะโอ้ยเดอะเดทคนวันพุธนะเครียดนะคะใครหลายๆคนเขาเรียกว่ามีความกังวลใจทุกข์ใจทรมานใจนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะสี่ดาบเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอนะคะรอเวลานะคะรอจังหวะนะคะรอโอกาสนะคะช่วงนี้นะคะอย่าไปเครียดอย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆนะคะ The World นะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะนะใครที่เครียดๆอยู่นะคะช่วงนี้มีดวงเดินทางบางคนนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะเกี่ยวกับการยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือใครบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะจุดหักเหนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานแต่เราก็มีโอกาสได้ในสิ่งที่ดีกว่านะคะนะ Tower นะคะ Tower The Death นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนยกย้ายที่อยู่นะคะบางคนยกย้ายที่สถานที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะแยะมากมายบางคนนะคะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสีย นะคะเต็มไปหมดเลยนะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะคะต้องไม่ประมาทอุบัติเหตุเล็กใหญ่ต้องไม่ประมาทนะคะตัวเราเองช่วงนี้ก็ต้องระวังมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือบางคนอยู่ในช่วงของการหมอนัดรอผ่าตัดได้ด้วยนะคะนะอันก็เรียกว่า บางคนก็เกี่ยวข้องกับ ไปเยี่ยมคนป่วยหรือว่ามีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ยังไงตัวเราเองก็เขาเรียกว่าต้องไม่ประมาทนะคะช่วงนี้นะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลทุบขุดเจาะ นะคะก่อสร้างคนขายประกันนะคะมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ งานทางด้านประเภทนี้งานเยอะแยะมากมายเลยนะคะงานเยอะงานมากส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะเขาเรียกว่าการเงินที่มีแต่รายจ่าย นะคะหรือว่า ซ่อมแซมปรับปรุงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นะก็ อยากจะให้คนวันพุธนะคะไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับงาน งานศพก็ได้นะคะหรือว่า ลงทำบุญลงศพก็ได้นะคะหรือว่าโรงพยาบาลสงฆ์อะไรพวกนี้นะคะจะเสริมดวงนะคะให้กับตัวเรานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักในช่วงนี้นะคะอาจจะด้วยปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะนะมันดูนิ่งๆเงียบๆไปนะคะก็อาจจะ เขาเรียกว่าปัญหาเยอะแยะมากมายเข้ามาให้เราเอ่อไม่ค่อยจะมีเวลา ให้กันได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะจะมีคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตนะคะบางคนมาจากโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ อายุคนเสียชีวิตจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข สามสี่หนึ่ง หกนะคะสามสี่หนึ่งหกนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส มาแล้วเอาเลยนะคะ หยิบติดมาแล้วก็ Temperance นะคะชีพจรลงเท้านะคะช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะบางคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยนะคะสามถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองนะคะงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ คิงดาบนะคะมุ่งมั่นอดทนพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะช่วงนี้นะคะต้องรอดต้องไหวนะคะในเรื่องของการงานมีความรับผิดชอบสูงมากนะคะนะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นงานใหม่นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะใครที่รองานอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะหรือเรียกว่าธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้ยังแจมตลาดได้อยู่นะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาแต่เราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะความรักของคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข สี่สามศูนย์หนึ่งนะคะ สี่สามศูนย์หนึ่งนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ อัศวินเหรียญนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะมีดวงลงทุนนะคะหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียหรือบางคนนะคะอยากได้รถใหม่อยากซื้อรถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่ามีโอกาสปรับเปลี่ยนรถใหม่นะคะ ในเรื่องของธุรกิจนะคะจะมีลูกค้าเข้ามาอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่หรือเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้าเลยนะคะช่วงนี้คนศุกร์นะคะ หกไม้เท้าการงานนะคะชัยชนะยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะหรือว่าใครที่รองานอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะหกดาบการเวลานะคะ นะทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดรอคอยสิ่งใดหรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่ายิ่งนานไปธุรกิจของเราก็จะยิ่งเติบโตนะคะนะก็จะได้ดีขึ้นนะคะนะมีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำหรือบางคนไปกินไปทานอาหารทะเลได้ด้วยนะคะหกถ้วยนะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาตลอดลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะ มีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันมาก่อนหน้านี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมายึดมายูเทิร์น return กันใหม่นะคะคนโสดนะคะ จะพบรักทางมาจากแดนไกลนะคะเขาเรียกว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะหรือบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ วนกลับมาได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะยวดยานผ่านนะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์หกหกหกนะคะศูนย์หกหกนะคะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ เก้า ดาบนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์คิดมากคิดเยอะเขาเรียกว่าคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะช่วงนี้ใครหลายๆคนนะคะกังวลเกี่ยวกับด้านของการงานหรือว่ากังวลเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะอยู่ในช่วงของการ เป็นหนี้หรือว่าอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะวันนี้การเงินมีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะพักผ่อนน้อยคิดมากนะคะหลับไม่ค่อยสนิทนะคะระวังความดันไมเกรนเจ็บคอนะคะมีเสมหะ Tower นะคะ นะมี Tower ด้วยนะคะต้องไม่ประมาทในการใช้รถใช้ถนนนะคะอุบัติเหตุเล็กใหญ่เราก็ต้องไม่ประมาทนะคะหรือว่า มีบางสิ่งบางอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะนะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราต้องตกอกตกใจบางคนเปลี่ยนงานแบบกระทันหันนะคะจุดหักเหจุดโยกย้ายได้ด้วยนะคะหนึ่งถ้วยแต่คุณก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะคะหนึ่งถ้วยมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสดีๆนะคะเข้ามาให้นะคะ The Sun นะคะ The Sun หนึ่งถ้วยนะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านะคะนะการงานที่มั่นคงกว่ามีชื่อเสียงกว่านะคะเขาเรียกว่าถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เราก็มีสิ่งที่ดีนะคะมีโอกาสได้ที่ใหม่มีโอกาสได้งานใหม่นะคะที่ดีกว่ารวมทั้งการ มีจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะนะช่วงนี้บางคนมีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่นะคะอาจจะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการยกย้ายไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวาร หรือบางคนอยู่ในช่วงของการฝากท้องฝากครรภ์ได้ด้วยนะคะ ที่บอกว่าจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ อาจจะเป็นด้วยการเหตุที่เราต้องไปฝากท้องฝากครรภ์ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดจะพบรักพบคนถูกใจนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนหน้าตาดีนะคะ เป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ด้านของการเงินวันนี้นะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนซ่อมแซมปรับปรุงนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียบางคนอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะ ตอกเสาเข็มปลูกเสาเข็มได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภบ้านเลขที่นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะจากพีสี่มีเลขเก้าหกหนึ่งเก้านะคะเก้าหกหนึ่งเก้านะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ